นีละเกนี่ละเกตีนี้ก็ดอกบุม์กอดอวกนาพมมุาฟิกคือคนาสะาตที่กดอกดอจนลีู่ดอตักซอตัคากดอกนาะเลอกข่าวสดกูดอกจีรอนาะเว้านะอัุตตอนนี่ก็ไตมาเลยฟอคขาคีปาอึลอสะตาอต่อดอกกลอสาเลยกเ่เหกี่คู่เหกเห่ก็เเตอรกะทีเ่กี่คู่ จ้เตก็วรตักขอนะแต่ดูในนนปลอนอเน่นเตรกิเดมมึงเลออคต้เดกกวเวด้าตาบิบูเจสบ้าขาลอตาบอกระเตบูเดกดาเนาะตาบิบูเจสเกราลตาบอกระเตบูเพลอซคาหลวงพี่เนาะเนปคิ้ปาเนี่เดเวด้าตบ้านเราสบาเพลอเอาเวด้ากาตาบอขาบัาดาดูแลตาเกเนเกรซาเลกาตาบอในบ้าลีดอกเวด 這年卡呢我爸他得得搞了呢到僕門的得搞了啊我這個八界我這個累苦呢記達了就啊個綠的聖ญา得了過到了這呢มี苦苦沒沒個咬的過到了到嗎了諾到嗎了諾啊個他呢打個呢改套我薩家了呢個咧瓜瓜的打個鎖鬼了他的論你耶諾德羅打錯到累苦鬼的 แต่แต่ตอนนี่ี้กันเลอะดอกปลาคุยเวด้าตาปมุตกันเนี่ยดอกเอาเวด้าขีกันเลเนี่ยเละกาเราเวด้าตาบอเดี๋ยวเวด้าเนาะเละกาตาบอเกวด้าสกานี่เดวเวด้าดอตาบ้าเชื่อบ้าต่อรอจาเลลี้วก็ดอกลี้บ้ากดอเวาพิะเพดเนกันดอเหอไม่พิารก็เพลิดเพิูจะช่นั้ก็เก่กตักตเทอีบ้านเนาะ แล้วก็ดนพระพญาติพระโดอเ,อเวก็โตเชเอรลซานเองเมื่อเน้ออาเนอายมีคือบ้าอาเนื้นนอคือบ้าอาแต่เี่ยเกทอสาเนาะดพ่ออามีเลพระใช้สิริตปาเนสันคเนาเลพระใช้สิริตปาและบ,บัตดูละบ,บัตตากรอรือไงเอเทวดานะแต่ลตบลูนี่ตะคลือเนาะตะคลเล แนอเวตปากฤเนสัมมาวะเนเตเวดาละตานาปุคุยมคุกกรณีจเตโกเวดานอกะอิโลตะคีกันิอเวดาปราบัดดูกันน่ะมีเลิศชัยสิริเนาะพระชัยสิริเนาะเตวดาดอกประชุมมสาระปะกะจิปุผเลกุยเวดาเดตากอตาเคฮอกคู่อะตาถุเนลွယ်เนกวยเนลွယ်เนเดประกาศเท่าตาบอเหรอ เสตบักเลบแฮโอบักดอปยาดเลขอดซีดซีกวละไปอ่ะเทวดาละปุขิเลแท้ละปุขิตาเฟญะละตะวันจาลอกอลอสะนะจายาจาระนาเตชายาเตชาระเกตบเอตาอีลอเนาะเทวดาเมเมละพระพีราพีราพลอวะราโอชัยศรีตะกาเดพีราพลตะกาเดียวกอมะลากาละนกกุระละปามอสอคาเนตะปา ดอกพีระโพนตะปาเนซุจ่อระวะดาแค่เหรอแค่กี่โคดเบิดปะลูกกลบอะสีเวดาอันแนทัยศรีตะปาเนบัดดูเวดานี่หรอตะแค่นี่กลัวดูบัดดูน้าเกตะซี้บาตะซอดตะเป๋อเวดาเลยตีบาดอกเทวดามีๆเหลือกว่ากลอตาตะตะกาเนสอคาตะปาละมีเหลือพีระโพนเอ้าเวดาป่าพลาท่อเวดาเหลือเปือกก้อเนาะเทวดาตะเกตากลุเน ต่เกรสันเลยว่อมือก็คู่บ้านเอาเทวดาเนาะบัมตาดดิเลยเม่เลออะตัเกลรสันเนตกเคโรสัเนี่ยใช้สริตปารนี่หรอเทวดาต้าเฮกัตัตดูชอบตาเฮตาดอตกัตัวเชควุาดิสอเลสัสสากินนี้ท่ก็เดสัสสากินนีเท่าตูตเปื่อยบาเทวดาดิเนาะเดโคนเนสัจ่อเวดาเฮเดสัลุกล้อเวดาเน กี่กิ่ตัวลุวตระการบ้าเน่ะเวรานเมเวรานเชัยสรีอาะเวตาบดโดนอ่พิระพลหลุกรอตาเกลท้องใจโอ้จีเป็นไม่กว่าเกลอเมื่อไมะชาตินิยายประกอบเลตาละนกับการตาบอนั่ก็เลยอเลยพิชานี่นั่กบ้านละเว้นกิเลสอกิเลสตานหาตาหอกขัวตาถือในเลือนสิตพาอะมยนนี่คิไปการตาบอบ้าชาตินาเกอุลตาบอปู เอาเวชวมุรวากิ่เละอะอมาเลยเน่เออยาม,มาเนี่ยให้กุนีตาเห็ุใดตาปมุเอฟกันเชิดเลยนี่อามยกีเล็ตลอมาดีบา่บาบอกคอมเวนตะเกิ้อมีเนี่ยให้โอ้ด่ดูเนาะตะเกิดเลยนักกาตาบอบานํามากางอตาบอคล่อหลอเนาะน้ปเทกิเล็เร่องนสาบุต้าสูลรสาคุยฮกโคอาตสูลรอสากุยเนี่ยถือภาษาไม่ต้เนบานเนี่ยตะเกิดเลยนักเกิดให้กา้ตาบอบา ตกรสอก็เลอเลบุเลบานาสิบานนีอเอาเวคอมเมตเนาะอืมเอาเวดกคอมเมนต์ได้แตเวด้ตั้มาตาเจนาะอ๋อโชกอแตเวดเนาะออไม่คุติที่คุเนาะเดีเวรกัเตเวดเนี่ยกาตาบ่อเนี่ยจอดเขดกอ่าจล็กเแต่เวด้เนาะอืมเวรกเตเวดรอกรอตเวด้ तो लोग ओलाले श्याम लाबा नबा रोली तमा वेने खम्यो किले लनसा पु उदि केमा हकु अ तांग का खु दि गन एडडॉ लुआ सो मे मुबा ना फा मे ब्ले ना मु मु ननो मा चेटेलन तादो हे कार हते लिखी न तेविरा जनि नो अबे रगा रे व ख मे तेवदा सा सा मे पुरा दी इ सा मे मा ता दी ने डायसना केति ने तेवदा เนาะเอาไว้ได้เมคอมเมนต์ เราเ่าเราง่าบา้าเสฟาให้ทอไวด้ไม่กได้เยอะนาะว่าบาสก้าว่าบาเลยตื้นเรเชเลมาบุเละกาตาบุส้ามาเลยติ้นเรเชเปล่าหน้าเนี่ยเวลาสอคาหรืออากาศเวลาตาบ่อหรืออกาฮอตะดอกเฮกิเฮบาเนี่ยฮิจูเนีเลเกดูโปรัวโอสูสากว่ากับเนื้อสะบภาษาเนมาใจดูแต่เกตากลุ่นาษาเลยตาบอ ပကတာဘောနာကေရောတာအလီရနမကတော်ချာဤသိနော်အခုနတကယ်တော့တာဂီတာဘာဘာအမညာနေကေရောပဲတာလခိလပကာအာဂာရောနေလို့နော်အခုသာပွာသောခာအဂိဟူတော်တို့တာကောတောက်လကီလေနေဝတော်တို့ကီလေဟောတာချမောဘာစနာကေဟူတော်တပ်ပသုပ္ပသနေမလာသောနက်ခိပိုက်သူဒီဆုံးလာလောတက်သောတကွယ်ဝေဒါစုမြားပါဒီချမသာဘတ် အဝေဒာနယ်ပကားမဆုမက်တဆုပါကဗျာအော်လောပေါ်ရလာကိသာတော့ကပတာထူပါတော့တပေါင်းလလပြတ်တပြတ်ခေါ်ပါတနကိတကမလည်းကလော့ပါကညောတကန်နေသည်အဝေဒာနယ်ကပတ်သူဝေတကမလပ်ပေါ်ကနေဟိုဟိုချူကိလထာလထာဟိုခုစုတမနပေါ်တဲွယ်တော်တန်ညောပါကိသာ